ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตาชาทารอตอินเบอรีนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น ความรักล้วนๆนะคะของชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสำหรับคลิปนี้ก็พิเศษหน่อยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการงานการเงินโชคลาภความสำเร็จต่างๆเพิ่มมาด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ในหลายๆคนบอกว่าปากท้องสำคัญนะคะแม่หมอก็เลยจัดทำให้ แต่ยังไงก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆของคนโสดที่คนที่มีคนคุยแล้วคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วก็คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักสถานะความรักไม่ชัดเจนมือที่สามนะคะก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ การทำนายก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปยังไงก็อย่าได้คิดมากนะคะดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นหรือไม่ก็เป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ และสถานการณ์ต่างๆในภาพไพ่อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่ามาพูดคุยมาเป็นกำลังใจได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าช่วงนี้ เรื่องราวโดยทั่วไปของชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเราก็มาดูภาพไพ่พื้นฐานกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณได้สี่ถ้วยนะคะ หกถ้วย สิบไม้เท้า The Moon Chariot The Death อัศวินถือไม้เท้า ห้าถ้วย เก้าดาบ หนึ่งไม้เท้า สามเหรียญ Tower แล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้ กงล้อนะคะอันนี้เราก็มาดูกันซิเรื่องราวโดยทั่วไปเป็นอย่างไรบ้างสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะหรือว่าตัวตนของคุณนั้นในช่วงนี้มีความเบื่อหน่ายนะคะ เหมือนกับว่ามีเรื่องอะไรทำให้คุณเซ็งๆนะอยากจะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆนะคะเก็บเนื้อเก็บตัว หรือในช่วงนี้คุณไม่อยากสุงสิงกับใครนะคะ หรือใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณไปหมดนะคะในช่วงนี้มีแต่ความเบื่อหน่ายนะคะ อันนู้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ใช่ ก็เลยอยากจะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆมากกว่านะคะ แต่นี้มาดูซิเรื่องการงานของคุณเป็นเช่นไรตำแหน่งการงานของคุณค่อนข้างดีนะคะมีความมั่นคง ไม่ว่าจะทำอะไรในช่วงนี้ประสบความสำเร็จนะคะการค้าการขายธุรกิจการลงทุนต่างๆนะคะ หรือว่างานบริษัท รัฐวิสาหกิจ ถือว่าในช่วงนี้ค่อนข้างดีนะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะหรือไม่ก็มีงานหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะบางคนอาจจะรองานอยู่หรือว่า หางานใหม่รองานใหม่อยู่ในช่วงนี้มีโอกาสดีๆเข้ามานะโดยเฉพาะเกี่ยวกับงานทางไกลการเดินทางไม่ได้อยู่กับที่นะคะค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานต้องเดินทางบ่อยๆถือว่าในช่วงนี้ มีโอกาสที่ดีนะคะแล้วก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวกับการงานหัวหน้าเจ้านายก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ให้การช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็การค้าการขายในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับบางคนที่ลงทุนค้าขายนะ เหมือนกับว่า ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้กำไรเท่าที่ควรนะคะแต่ก็ขอให้อดทนสู้ต่อไปนะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป หรือบางคนถ้าต้องการลงทุนค้าขายแม่หมอก็แนะนำว่าให้ทำเกี่ยวกับของเก่านะคะหรือว่าของมือสองนะ หรือไม่ก็ของโบราณนะคะค่อนข้างดีนะ หรือไม่ก็เป็นการส่งออกระหว่างประเทศเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะคะเพราะว่าบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับการส่งออก ต่างประเทศส่งออกระหว่างประเทศนำเข้าส่งออกต่างๆนะคะถือว่าใช้ได้เพราะว่าไพ่สรุปของคุณได้กองล้อนะคะแล้วก็ได้ชาริออตนะคะ แล้วก็ในหลายคนนะเหมือนกับว่าในช่วงนี้มีเรื่องคิดมากนะคะมีความกังวลใจ หรือมีอะไรที่ทำให้คุณเครียดนะคะได้เก้าดาบเกี่ยวกับความสุขของคุณ ในตำแหน่งความสุขความสมหวังของคุณเหมือนกับว่ามีความผิดหวังเสียใจหรือว่าอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณต้องการหรือว่าคาดคิดนะคะคุณก็เลยค่อนข้างเครียด หรือคุณอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับใครบางคนหรือว่าคนรอบข้าง เพราะว่าในช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณมีความกังวลกับคนที่แตกหักไปหรือว่าคนที่ทะเลาะหรือว่ามีความขัดแย้งกันนะคะ และบริวารเหมือนกับว่ามีคนเข้ามานำความเดือดร้อนมาให้คุณนะต้องระวังให้ดีด้วยนะคะ บริวารหรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเหมือนกับว่าจะนำพาความเดือดร้อนนำพาปัญหามาให้คุณนะคะ ยังไงก็ขอให้หลีกเลี่ยงเอาไว้นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาจะนำ นำปัญหาหรือว่าเรื่องเครียดๆมาให้คุณเป็นทุกข์นะคะ และภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัยเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะ ได้ เดอะมูน นะคะ ภายในที่อยู่ที่อาศัยภายในบ้านคนภายในครอบครัวต่างๆญาติพี่น้องนะ เหมือนกับว่าคุณมีความกังวลใจ มีอะไรที่ทำให้คุณต้องคิดหนักนะคะ แล้วก็ภายในบ้านที่อยู่ที่อาศัยของคุณน่ะ เหมือนกับว่าต้องทำบุญทำกุศลเยอะๆนะเจ้าที่ทางเหมือนกับว่าเจ้าที่เจ้าทางค่อนข้างแรงหรือไม่ก็เป็นวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะ เหมือนกับว่ามีวิญญาณของบรรพบุรุษนะเพราะว่ามี The Death ขึ้นนะคะแล้วก็ The Moon คุณอาจจะไม่ค่อยทำบุญไปให้เขาก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีสิ่งลี้ลับ มีสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวคุณนะ ขอให้คุณหมั่นทำบุญทำกุศล สวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญแผ่กุศล แล้วก็กรวดน้ำไปให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่า ในบางครั้ง ลักษณะเหมือนกับว่า อาจจะทำให้คุณหงุดหงิดในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรทำให้คุณหงุดหงิดนะ มีเรื่องที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้ง การแตกหักหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ ทั้งคนภายในครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ส่วนทางด้านการเงินของคุณนะคะ การเงินของคุณ ค่อนข้างดีนะ การเงินของคุณสามเหรียญนะคะ โชคลาภความสำเร็จของคุณ การเงินไม่น่าเป็นห่วงนะ มีคนคอยความ มีคนคอยให้การช่วยเหลือ หรือไม่คุณต้องการขอความช่วยเหลือจากใคร ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ เรื่องเงินทองของคุณไม่ลำบากนะคะ แล้วก็ได้โชคได้ลาภจากคนรักด้วยนะคะ ได้โชคได้ลาภจากเสน่หาหรือไม่ก็จากคนรักนะ เรื่องการเงินการทองของคุณไม่ขัดสนนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของคุณนะคะ สุขภาพร่างกายของคุณน่ะ ให้ระวังด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายนะคะ สามวันดีสี่วันไข้ หรือไม่ก็ อาจจะป่วยเป็นโรคที่รักษาหายากนะคะ เป็นเป็นหายหาย หรือไม่ก็เป็นโรคเกี่ยวกับเวรกรรมนะคะ โรคที่อาจจะตรวจไม่พบเจอว่าเป็นอะไรนะคะ เหมือนกับว่าหมออาจจะวินิจฉัยไม่พบโรค แต่เหมือนกับว่าคุณป่วยนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของคุณเนี่ยได้เดอะเดทนะ หรือไม่ก็สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ลองถามลองไถ่หรือว่าดูแลให้ดีด้วยนะคะ รวมทั้งรวมทั้งสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็โรคเครียด โรคความดันต่างๆนะคะ แล้วก็ไมเกรน แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะคะ อุบัติเหตุแบบกระทันหัน เลือดตกยางออกก็มีความเป็นไปได้นะคะ โชคลาภของคุณอย่างที่บอกนะคะ มีมาเรื่อยๆ เหมือนกับว่าการเงินการทองของคุณไม่ขาดมือนะ เหมือนกับว่ามีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ ในช่วงนี้มีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้ามานะคะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่ถ้าใครต้องการเสี่ยงโชค ก็ขอให้ซื้อทะเบียนรถ ทะเบียนทะเบียนรถเลขรถนะคะ แล้วก็ เลขของคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ถ้าคุณฝันถึงก็ทำบุญไปให้เขาด้วย แล้วก็เสี่ยงเกี่ยวกับอายุเขาวันเกิดเขาปีเกิดเขาก็ได้นะคะ ถือว่าคุณมีโชคมีลาภเข้ามา ส่วนทางด้านความรักนะคะ ความรักของคนโสดที่ยังไม่เจอใครนะในช่วงนี้ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอกหักบ่อยๆนะคะ ในช่วงนี้คุณก็เลยไม่ค่อยอยากเปิดใจเท่าไหร่ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่นะ เหมือนกับว่ามีเข้ามาแต่ยังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ถูกใจ แล้วก็บางคนยังรอคอยคนรักเก่า คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็มีโอกาสที่จะกลับมา return มาพูดคุยมาปรับความเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ บางคนที่ เคยผิดหวังหรือว่าเคยจบกับความรักครั้งเก่า ก็มีโอกาสกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคนเก่าๆจะเข้ามานะคะ เพราะว่าได้หกถ้วยนะคะหกถ้วย The Death แล้วก็ไพ่กงล้อนะคะ หกถ้วย The Death กงล้อคนเก่าๆจะเข้ามานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นรักใหม่ๆเข้ามา แต่อาจจะยังไม่ถูกใจคุณก็ได้ ลักษณะคนที่เข้ามาเป็นคนธาตุไฟนะคะ ไฟเมษสิงห์ธนูนะ แล้วก็คนที่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือว่ารักต่างวัยนะคะ เมษสิงห์ธนูจะเข้ามา หรือไม่ก็รักต่างวัย หรือไม่ก็คนเก่าๆนะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณยังคิดถึงคนในอดีต คนที่ คนที่เคยผ่านมาหรือว่าคนเก่าๆอยู่ในขณะนี้นะคะ ห้าถ้วยอ่ะ เกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมานะคะ ที่คุณยังไม่สามารถลืมได้นะ หรือหรือบางคนอาจจะ เป็นคนรักเก่าที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะคะ แต่อันเนี้ยเรามาดูซิเจาะจง ทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้วคบหาดูใจกันอยู่ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคุณ ตัวตนของคุณได้เด็กถือถ้วยนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณได้เจ็ดไม้เท้า ความสัมพันธ์ของคุณได้หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่ขยายได้กองล้อนะคะ ตัวตนของคนรักคุณได้ไฮพินเทน ความคิดความรู้สึกของเขาได้สองถ้วย ความสัมพันธ์ได้สองเหรียญ แล้วก็ไพ่ขยายได้ The Empress นะคะ มองว่าความรักของคนโสดที่คุยคุยกันอยู่ในช่วงนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะคะ ตัวตนของคุณน่ะ เป็นคนมีความจริงใจนะ รักใครรักจริงนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงคุณก็พูดแบบนั้นนะ เหมือนกับว่า คุณคิดยังไงก็พูดแบบนั้น มีความจริงใจนะคะ ใสซื่อบริสุทธิ์นะคะ แต่ลักษณะเหมือนคนเจ้าชู้นะ ก็เลยทำให้ตัวตนของคนรักคุณนะไม่ค่อยไว้ใจคุณเท่าไหร่ หรือไม่เขาก็อาจจะมีอะไรค่อนข้างเครียดคิดมาก มีความวิตกกังวล เป็นคนที่อมทุกข์นะคะ ตัวตนของคนรักคุณเขาเป็นคนอมทุกข์นะ เป็นคนซีเรียสจริงจังเกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีอะไรเขามักจะเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณเจ็ดไม้เท้าอ่ะเหมือนกับว่าคุณก็พยายามที่จะแสดงออกถึงความรักให้กับคนรักได้รับรู้นะว่าคุณรักเขานะคะ แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะใจคนรักด้วยนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณน่ะเขารักคุณมากมายนะเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช่แล้วก็คนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ แต่เขาก็อดคิดไม่ได้ว่าคุณน่ะ จะรักเขาจริงหรือเปล่าหรือว่ามีใครหรือว่าลักษณะของคุณน่ะอาจจะดูเจ้าชู้นะคะ แต่เขาว่ารักคุณนะ ส่วนด้านความสัมพันธ์น่ะแน่นอนคุณรักเขาแล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ รักเพียงแค่หนึ่งเดียวจิตใจของคุณน่ะค่อนข้างดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะ คุณรักเขานะ แล้วก็ความรักของคุณ เหมือนกับว่าคุณพยายามเติมเต็มเอาใจใส่คนรักนะคะ แต่ความสัมพันธ์เหมือนกับว่าเขาก็ ยังลังเลไม่ค่อยแน่ใจหรือว่ายังไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวตนของคุณเท่าไหร่นะคะ สองเหรียญน่ะ หรืออีกความหมายหนึ่งเขาอาจจะมีความรักมีความผูกพันกับคุณก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งอาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันแต่ยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ หรือบางคนถ้ามีปัญหาก่อนหน้านั้นบอกได้เลยยังไงก็กลับมารีเทิร์น ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าคุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ เพราะว่าสองถ้วยกับกงล้อขึ้นนะ แสดงว่าคุณและเขานะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะ คุณและเขาเป็นคู่กันนะคะ ยังไงยังไงก็ยัง มีวันที่ดี และอีกอย่างหนึ่งคนรักของคุณเขาก็เป็นคนที่ดีมากนะคะ มีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ The Empress นะก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสดที่คุยคุยกันอยู่ในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็เป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะเหมือนกับว่าเจ้าแง่แม่งอนกันมากกว่าแต่ไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะ คุณและเขายังรักกันดีนะยังมีความสุขกันอย่างลึกซึ้งนะคะก็ถือว่าใช้ได้นะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรยังไงก็เป็นคู่กันนะคะไม่มีวันผันแปรอย่างแน่นอนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้สำหรับคนโสดที่มีคนคุยนะคะแต่อันนี้มาดูซิสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วล่ะเป็นอย่างไรบ้าง ตัวตนของคุณสี่เหรียญนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณเจ็ดเหรียญ ความสัมพันธ์ได้สามไม้เท้า แล้วก็ไพ่ขยายห้าเหรียญ ตัวตนของคู่คุณสองไม้เท้า ความคิดความรู้สึกของเขาได้ High Priestess ความสัมพันธ์ได้แปดเหรียญ แล้วก็ไพ่ขยายได้หกไม้เท้านะคะ ตัวตนของคุณ เหมือนกับว่าดูนิ่งๆนะ ไม่มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะคะ ความรักของคุณคงที่นะ ความรักของคุณคงที่คงทนนะคะ ค่อนข้างดูนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่อ่ะ ส่วน ตัวตนของคู่คุณน่ะ เขาก็เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็มีความเป็นปึกแผ่น มีความมั่นคง มีเป้าหมาย มีมีลักษณะมองการไกลนะคะ เป็นคนดีใช้ได้เลยนะคะ คู่ของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มองการไกลนะ ในอนาคตวันวันข้างหน้านะคะ เหมือนกับว่าคุณและเขามีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าความรักของคุณจะดูนิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ อาจจะทำให้คุณเบื่อหน่ายบ้างนะคะ เพราะว่าความคิดความรู้สึกของคุณนะเหมือนกับว่าคิดมากนะ เหมือนกับว่าค่อนข้างคิดมาก คิดเล็กคิดน้อยนะคะ ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เหมือนกับว่าคนรักของคุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่ แล้วก็คุณอาจจะอันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ไม่ใช่ แล้วก็ลักษณะเหมือนกับว่าคิดมากมายนะคะ เป็นคนค่อนข้างคิดละเอียดนะคะ แต่ความคิดความรู้สึกของคู่คุณน่ะ เขาเองเขาก็มีความทุกข์นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ไม่มีความทุกข์นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขามีความทุกข์ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่แสดงออก แล้วก็ไม่ค่อยพูดนะคะ เขามีความทุกข์ใจ ไม่ค่อยแสดงออก มีอะไรก็ไม่ค่อยบอกคุณนะคะ เหมือนคนเก็บกด ลักษณะเหมือนกับว่าเขาเป็นคนเก็บกดนะคะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอกนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกบอกใคร ก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็ด้านความสัมพันธ์นะ สามไม้เท้าอ่ะ คุณก็รอแล้วรออีกนะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคนรักคุณน่ะ เขาทำแต่งานหาแต่เงินนะ เขาก็ไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ คุณก็อยากให้เขาสนใจคุณบ้างนะคะ อยากให้เขาเอาใจใส่คุณ แต่เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่ ทำแต่งานหาแต่เงินนะคะ คุณก็ได้แต่รอเขานะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณได้แต่รอเขา หรือบางคนถ้ามีปัญหาก่อนหน้านั้น หรือว่าอยู่ห่างไกลกัน เหมือนกับว่าคุณรอให้เขากลับมา หรือว่ามาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันนะคะ มีอะไรก็มาเคลียร์กัน เหมือนกับว่ามีการรอคอย แล้วก็ไพ่ขยายของคุณน่ะ คุณมีความผิดหวังหรือว่ามีความน้อยเนื้อต่ำใจในตัวคนรักนะคะ เหมือนกับว่าถูกทอดทิ้งให้เดียวดายอะ ลักษณะเหมือนกับว่าความรักของคุณนั้น เหมือนกับว่าเหงาหงอย เศร้าสร้อย ห้าเหรียญนะคะ เหมือนเป็นการรอคอยมากกว่าสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหากันนะคะเหมือนกับว่าคุณได้แต่รอคอยคนรักนะ แล้วก็เหมือนกับว่าเงียบเหงาเศร้าสร้อยนะคะ แต่ไพ่ขยายของคู่ของคุณน่ะ เห็นไหมเรื่องเกี่ยวกับงานขึ้นเลยอ่ะ เขาไม่ค่อยสนใจความรักหรือว่าคู่ครอบครัวเท่าไหร่อ่ะเขาสนใจแต่งานแล้วก็เงินมากกว่านะคะ คุณก็เลยน้อยอกน้อยใจหรือไม่ก็อาจจะเหงาเหงานะคะ ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเขาเท่าไหร่นะคะความรักก็เลย เหมือนกับว่าดูนิ่งๆทรงๆตัวนะคะไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะคะ มองว่าความรักของคนที่เป็นคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักๆนะแต่เพียงแค่ว่าความรักดูเหมือนกับมีความว่างเปล่ามากกว่านะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักไม่ชัดเจนความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะมือที่สามในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของแฟนคุณนะคะได้เก้าถ้วย ความคิดความรู้สึกของเขาได้หกเหรียญความสัมพันธ์ได้สิบดาบแล้วก็ไพ่ขยายของเขาได้สเต็งนะคะ ตัวตนของมือที่สามได้สี่ถ้วย ความคิดความรู้สึกของ คุณมือที่สามได้หกถ้วย ความสัมพันธ์ได้เก้าเหรียญแล้วก็ไพ่ขยายได้เดวิลนะคะ มองว่าตัวตนของแฟนคุณน่ะเหมือนกับว่าในช่วงนี้ เขามีอะไรปิดบังคุณอยู่นะคะ หรือเขาอาจจะมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่ก็ได้ คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะคะคล้ายๆว่าเขาอาจจะมีคู่มีครอบครัวหรือว่ามีพันธะอยู่แล้วก็ได้นะคะในขณะนี้เหมือนกับว่าเขาจับปลาสองมือ รักพี่เสียดายน้องเหมือนกับว่าเก็บเอาไว้ทั้งสองคนนะคะลักษณะค่อนข้างเจ้าชู้แต่เขาดูดีนะคะมีฐานะมีการเงินมีมีความมั่งคั่งมีฐานะการเงิน แต่ค่อนข้างเป็นคนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอนะคะ ส่วนตัวตนของมือที่สามก็มีแต่ความเบื่อหน่ายนะคะคล้ายๆว่าคุณเบื่อหน่ายเขานะ เขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกใจคุณก็ได้นะคะ ในขณะนี้คุณอยากอยู่คนเดียวแบบเงียบๆนะคะ แล้วก็ความคิดความรู้สึกของเขาเขาก็ยัง เขาก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะ หรือไม่เขาอาจจะให้เงินให้ทองคุณก็ได้นะคะลักษณะเหมือนกับว่าเขาหยิบยื่นเกี่ยวกับการเงินการทองให้คุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือไม่เขาก็ยัง มีน้ำใจที่จะห่วงใยคุณ มองว่าเขายังรักแล้วก็ยังห่วงใยคุณอยู่นะ ส่วนคุณเองก็ยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอยู่เช่นเดียวกันนะคะหรือไม่ก็บางคนอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ ลักษณะคุณก็มีความรักแล้วก็มีความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เขาเองก็ห่วงใยคุณ แต่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในขณะเนี้ยเขามีอะไรที่ย่ำแย่เกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเขามีอะไรที่ย่ำแย่เกิดขึ้นนะ แล้วก็มีปัญหาอย่างหนักนะคะ แล้วก็ด้านความสัมพันธ์ของมือที่สามอ่ะ คุณเองก็มีอิสระเต็มที่นะ มีเงินมีทอง มีความสุข มีความสมบูรณ์ แต่นั่นก็คือภาพลักษณ์ภายนอกนะคะ แต่จริงๆแล้วล่ะ จิตใจของคุณมีแต่ความเงียบเหงานะคะ เหมือนกับว่า ยังขาดเขาแล้วก็ไม่มีความสมบูรณ์นะคะ มีแต่ความสุขเพียงแค่กายนะ แต่ใจของคุณน่ะเหมือนกับเหงาๆนะคะ เพราะว่าไพ่ขยายเขาอะเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีใครอีกคนหนึ่งที่ควบคุม control เขาอยู่นะคะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีใครที่คอยบีบบังคับ ควบคุม control เขาอยู่ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างเกรงใจแล้วก็ให้การเคารพด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนถ้าเป็นผู้ชายนะ เหมือนกับว่าเขาอาจจะกลัวเมียนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเขาอาจจะกลัวเมีย เกรงใจเมียนะคะ ถึงแม้ว่าจะกลัวหรือว่าเกรงใจเมียขนาดไหน แต่ก็ยังอดที่จะเจ้าชู้ไม่ได้นะคะ มีเล็กมีน้อยนะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขามีใครสักคนอ่ะที่ควบคุม control เขาอยู่นะคะ เขาอาจจะมาหาคุณไม่ได้ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ เขาก็เลยค่อนข้างย่ำแย่นะ ส่วนไพ่ขยายของคุณคุณก็อาจจะรู้อยู่เต็มอกนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เดวิลขึ้นน่ะ คุณอาจจะรู้ว่าเขาอ่ะมีพันธะอยู่แล้วนะคะ ไม่สามารถที่จะมีความรักที่ชัดเจนให้กับคุณได้นะ คุณก็ได้แต่เบื่อหน่ายนะคะ คล้ายๆว่ามีความรักไปวันๆนะ แต่หาความสุขไม่ได้นะคะสำหรับมือที่สามนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ